เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ 1 กรกฎาคม 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้ว สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้จะประกาศผลสอบอย่างเป็นทางการแล้วว่าเลขไหนจะเข้า เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ขอให้เฮงขอให้รวย และขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะแอดมินเอาใจช่วยทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เป็นคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ มาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากใบนี้ค่ะทุกคนแอดนมตาคลีให้มาเรียบร้อยแล้วนะ1 กรกฎาคม 3 ตัว 089 6 ประตูค่ะทุกคนชุดรองจะมี 082 285 678 นะส่วนชุดเบิ้ลก็คือตามภาพนี้เลยค่ะทุกคน 880 แล้วก็ 882 885 และ 889 นั่นเองสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของหนุ่มตาคลีจะเข้าไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ และตามมาติดๆที่ตารางใบเขียวค่ะทุกคนมีคนรอคอยตารางใบเขียวเช่นเดียวกันนะสำหรับงวดที่ผ่านมาตารางใบเขียวมาหมดเลยค่ะทุกคนเข้า 92 แล้วก็มาทั้ง 06 ด้วยนะคะ และสำหรับงวดนี้นะคะ เวลาดูให้เราดู 1 กรกฎาคม แล้วก็ดูของงวด 16 กรกฎาคมควบคู่กันไปนะคะ ในงวดนี้ 1 กรกฎาคมค่ะทุกคนจะมีเลข 394 กับ 016 ตามตารางนะคะ และสำหรับงวด 16 กรกฎาคมค่ะ จะมีเลข 482 กับเลข 157 นั่นเองนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้ ตารางใบเขียวจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมเรียกได้ว่าตารางใบเขียวเข้าบ่อยเดินดีเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็น 394 โอ้ยตายแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหลักร้อยที่เป็นเลข 3 มาติดกัน 4 งวดแล้วค่ะทุกคนหากว่างวดนี้หลักร้อยเป็นเลข 3 อีกก็ถือว่าหลักร้อยติดกัน 5 งวดที่เป็นเลข 3 นะคะ มาลุ้นกันจะเป็น 3xx อะไรนะคะ และสำหรับใบนี้ค่ะทุกคนแอดนมให้มา 1 กรกฎาคมค่ะ เด่นที่เลข 8 วิ่ง 8 ในงวดนี้จับคู่จะมี 81 89 19 3 ตัวหางเดียวของแอดหนุ่มงวดนี้ นั่นก็คือเลข 189 นั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไม้เด่นที่เลข 8 วิ่ง 8 ค่ะ และตามมาด้วยกับใบนี้ค่ะทุกคนแอดเข้าฟ่างนั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้ 1 กรกฎาคมแอดเข้าฟ่างให้มานะคะ จับคู่จะมี 73 75 10 ชุดเน้นของแอดเข้าฟ่างงวดนี้นั่นก็คือเลข 70 กับเลข 19 นั่นเองนะคะ และสำหรับ 3 ตัวแอดเข้าฟ่างให้มาจะมี 670 กับเลข 691 นั่นเองนะคะทุกคน 1 กรกฎาคมนี้มาลุ้นกันว่าแอดเข้าฟ่างจะเข้าไหมนะคะ ไปกันต่อกับชุดนี้ค่ะทุกคนแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ CR ไอ้พองพารวยนั่นเองค่ะทุกคนเจอมานะคะเลยนำมาฝากเพื่อนๆในงวดนี้ 1 กรกฎาคมนะคะ 3 ตัวงวดนี้จะมี 141 283 และสำหรับ 2 ตัวลงล่าง 2 หางเน้นๆงวดนี้ นั่นก็คือเลข 54 กับเลข 56 นั่นเองนะคะทุกคน 2 ตัวลงล่าง 54 กับ 56 ส่วน 3 ตัว 141 แล้วก็ 283 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะมาไหมต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เนื่องจากว่าแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่านะคะทุกคน 1 กรกฎาคมเขาให้มา 2 ตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข 97 กับเลข 03 นั่นเองนะคะ 97 และ 03 ส่วน 3 ตัวให้มาจะมีเลข 097 กับเลข 397 นั่นเองนะคะทุกคน 097 และ 397 มาลุ้นกันในงวดนี้ 1 กรกฎาคมว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหมส่วนชุดรองก็คือตามภาพนี้เลยนะคะทุกคนจะมี 03 07 09 37 39 และ 97 นั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าเขาให้เน้นๆ79 กับ 30 นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดนี้กันบ้างค่ะทุกคนเป็นเลขวันสุนทรภู่นั่นเองนะ
และ
26 มิถุนายนค่ะทุกคนอ่ะ239 ปีก็ออกไปแล้วงวดที่แล้วนะคะทุกคนเลขออก 392 ค่ะทุกคนครบรอบพอดีแล้วก็มาจริงๆสำหรับ 392 นะคะเหลือ 2662 แล้วก็ 69 ค่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีโชคค่ะให้มา 2 ตัวลงล่างหางเดียวแขนๆเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข 21 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกัน 2112 ของแอดรัชนกมีโชคงวดนี้จะเข้าไหมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยหลังจากที่หลุดมาสักพักจะเข้าไหมในงวดนี้ซึ่งก็ถือว่าเขาให้มาเพียงหางเดียวเท่านั้นนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดดอกไม้และสายลมแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะคะ1 กรกฎาคมให้มาตัวเดียวเน้นๆหางเดียวแขนๆเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข 08 นั่นเองค่ะ 3 ตัวแอดดอกไม้และสายลมให้มาหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 908 นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดดอกไม้จะเข้าไหมในงวดนี้แอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของเจนกนั่นเองนะคะเจนกให้มางวดนี้ 1 กรกฎาคมเด่นไปที่เลข 0 ค่ะทุกคนจับคู่จะมี 01 07 08 04 และ 03 ตัวเน้นของเขานะคะเน้นๆไปที่เลข 90 นั่นเองค่ะและสำหรับ 3 ตัวเจ๊นกให้มาหางเดียวงวดนี้นั่นก็คือเลข 302 นั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไหม302 ก็ถือว่าตรงกันเลยนะคะกับเลขเชือกที่แอดมินนำมาฝากนั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ3ตัวเน้นๆ302 นั่นเองก็ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของเจนกมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งเป็นเลขของเจ๊เขียวนะคะให้มา
และ
1 กรกฎาคม 3 ตัวหางเดียวแขนๆงวดนี้นั่นก็คือเลข 340 ค่ะ 2 ตัวตัดเล่นของเจ๊เขียวนะคะจะมีเลข 4 30 และเลข 40 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันซึ่งก็ถือว่างวดนี้เลขเด่นตรงกันก็ถือว่ามี 0330 หลายใบเช่นเดียวกันมาลุ้นกันว่าจะมาไหมเลข0จะเข้าบ่อยเดินดีอีกไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงใบนี้ก็ให้เลข0เช่นเดียวกันค่ะทุกคน1 กรกฎาคมเขาให้มานะคะเด่นที่เลข0จับคู่ตัวเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลข015ค่ะส่วนเลข2ตัวนะคะเขาให้เน้นๆตัวเดียวเลยนั่นก็คือเลข05นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันเลข0จะเข้าไหมในงวดนี้พรุ่งนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่นะคะดูจากตามภาพแอดพาคินค่ะทุกคนฉายาของเขา1 กรกฎาคมให้มาชุดเน้นตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนั่นก็คือเลข14นั่นเองนะคะ14จะมาไหมส่วนตัวรองจะมีเลข12 42และ3ตัวแอดพาคินให้มาหางเดียวเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข142นั่นเองซึ่งก็ถือว่ามีเลข1221ที่ตรงกันเลยกับ2ตัวลงล่างหางเดียวของแอดรัชนุกมีโชคนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนแอดมินนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นเลขของเฮียวีหรือว่าแอดวีนั่นเองงวดที่แล้วให้329นะคะเลขมา3ตัวเลยและสำหรับงวดนี้1 กรกฎาคมค่ะเป็นเลขของเฮียวี3ตัวเน้นๆ419 2ตัวตัดเล่นจะมี41 49แล้วก็เลข19นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหม419ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันในช่วงโค้งสุดท้ายเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเลขของแอดไทเกอร์เข้าบ่อยเดินดีนะคะติดกันมาแล้วหลายงวดค่ะและสำหรับงวดนี้1 กรกฎาคมนะแอดไทเกอร์ให้มานะคะชุดวิน4ตัว0214นะคะจับคู่2ตัวของเขาจะมีเลข02 01 04 21 24แล้วก็เลข14ถือว่ามี14ตรงกันเลยกับตัวเน้นของแอดพาคินและยังมี2112ที่ตรงกันเลยกับชุดเน้น2ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคเช่นเดียวกันนะคะมาลุ้นกันค่ะซึ่งก็ถือว่าแอดไทเกอร์ก็ให้เลข0มาเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น02 01และ04ค่ะและสำหรับเลขสรุปนะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายแอดมินได้นำมาฝากแล้วตั้งแต่วันที่26มิถุนายนนะคะ 26/6 และงวดนี้1 กรกฎาคมค่ะทุกคนเลขสรุปจะมี35 50 62 79 82และ24นั่นเองตัวรองจะมี02และเลข25นั่นเองในงวดนี้มาลุ้นกันว่าเลขสรุปจะเข้าไหมนะรวมไปถึงแอดไอซ์ค่ะทุกคนให้มาในงวดนี้1 กรกฎาคมนะคะจะมีเลข11 54 02นะทุกคนวงเล็บ91นั่นเองลงไว้ตั้งแต่วันที่26เช่นเดียวกันมาลุ้นไปด้วยกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินนำมาฝากว่าเลขไหนจะมานะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ หลังจากนี้เราจะเจอกันในคลิปเลขด่วนขบวนสุดท้ายกับคืนหมาหอนวันนี้นะคะ ทุกคนมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงๆ มั่นหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ